สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำปั๊มลมแบบพกพานะครับวันนี้ผมก็ได้ของมานะทุกคนส่งไวมากๆเลยนะครับของที่เขาแถมมาให้ก็จะมีสอนเสียบลูกบอลแล้วก็ที่ชาร์จ Type C แล้วก็สายต่อนะครับวิธีการต่อก็ง่ายๆครับผมแล้วก็นำสายมาเสียบกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะโดยการกดค้างไว้นะครับตัวนี้จะปรับเป็นค่าบาร์ได้แล้วก็ พี เอส ไอ นะครับผมปรับเป็นค่า พี เอส ไอ นะทุกคนผมปรับ สามสิบห้า อันนี้ผมจะเติมรถยนต์นะครับผมปรับไปที่ สามสิบห้า นะหลังจากที่เสียบแล้วนะครับมันก็จะแสดงสถานะลมภายในล้อให้ดูนะครับของผมจะอยู่ประมาณ สามสิบสาม ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เสียบไปแล้วนะครับก็กดเปิดเครื่องโดยการกดตรงกลางนะครับหลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานนะก็จะรันไปเรื่อยๆครับผมจนถึงค่าที่เรากำหนดนะหลังจากถึงค่าที่เรากำหนดเนี่ยเครื่องจะตัดอัตโนมัติเลยนะจากนั้นเราก็ถอดออกครับผม
ถ้าหากสนใจปั๊มลมพกพาก็แนะนำอยู่ในตะกร้านะครับ กดสั่งซื้อและเก็บปลายทางก็ได้นะครับ และสินค้าตัวนี้ช่างมอสให้ผ่านจัดไปครับ